สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ME-D Channel นะคะ สาระดีๆเกร็ดความรู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรัฐนะคะ โครงการเราชนะนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องอะไรนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ ก็มีคำถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่า เราสามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตการใช้จ่ายในส่วนของที่ไม่อยู่ในระบบนะคะ ว่าสามารถใช้จ่ายได้ไหมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ได้ไหมนะคะ อันนี้นะคะแจ้งเลยนะคะว่าจ่ายไม่ได้นะคะ ในระบบเราชนะจะจ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นี้เป็นของหน่วยงานรัฐอยู่แล้วนะคะ เป็นของรัฐวิสาหกิจอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้หน่วยงานรัฐเขาก็จะมีโครงการลดค่าไฟให้อยู่แล้วนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ อันนี้มันใช้กับโครงการเราชนะไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ค่าโทรศัพท์นี้มีโอกาสจ่ายได้นะคะ ในส่วนที่เราสามารถไปจ่ายในร้านค้าที่เป็นตัวแทนที่เขารับจ่ายบิลจ่ายค่าโทรศัพท์ พวกนี้นะคะ ที่เขาเข้าร่วมโครงการสามารถจ่ายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจ่ายผ่านร้านเขานะคะ ก็ลองดูนะคะว่าใครสามารถจ่ายได้ยังไงนะคะ ก็รบกวนมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ เป็นค่าโทรศัพท์นี่น่าจะจ่ายได้ผ่านร้านค้านะคะ แต่ว่าถ้าผ่านระบบบริษัทเครือข่ายของ AIS dtac อะไรเป็นของบริษัทโดยตรงนี้จ่ายไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจ่ายผ่านร้านค้า แล้วร้านค้าเขาเป็นคนจ่ายให้อีกที ก็สามารถจ่ายได้นะคะ ต่อไปนะเติมเงินมือถือได้ไหม เติมเงินค่าโทรศัพท์ได้ไหม อันนี้ในระบบเราชนะนะคะ จะเติมไม่ได้นะคะ อันนี้ในระบบจะเติมไม่ได้นะคะ ไม่มีส่วนบริการในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถไปเติมในร้านค้าที่เขารับเป็นตัวแทนเติมเงินเติมออนไลน์ เติมเงินค่าโทรศัพท์พวกนี้ได้นะคะ คือสามารถเติมผ่านร้านค้าที่เขาเป็นหน่วยบริการเติมเงินออนไลน์พวกนี้ได้นะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเข้าร่วมโครงการ ซึ่งเขาอาจจะเข้าร่วมโครงการในร้านค้าประเภทสินค้าทั่วไป สินค้าเบ็ดเตล็ด แต่ว่าเขามีบริการในส่วนของรับเติมเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าจ่ายยังไงก็รบกวนมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เติมน้ำมันได้ไหมนะคะ อันนี้ถ้าเป็นปั๊มใหญ่อย่างเช่นปตท.เชล ปั๊มใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นแบรนด์ของเขาเลยนะคะ ก็ไม่สามารถเติมได้นะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ จะเข้าร่วมโครงการไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเติมได้ในปั๊มที่ เขาเข้าร่วมโครงการอย่างร้านค้าที่เป็น ร้านค้าของชำแล้วเขามีปั๊มของเขาเองอย่างปั๊มหลอดปั๊มอะไรพวกนี้นะคะ แล้วสามารถเติมผ่านร้านค้าเขาจ่ายสแกนผ่านร้านค้า ของเขาก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ซื้อของออนไลน์ได้ไหมนะคะ อันนี้ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการซื้อของออนไลน์อย่าง Shopee Lazada นี้ซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะคะ โครงการไม่รับอยู่แล้วนะคะ คือจ่ายผ่านโครงการเราชนะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเกิดว่าจะต้องการซื้อออนไลน์ ที่เขาขายผ่าน Facebook ผ่าน LINE โซเชียลต่างๆนี้นะคะ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คุณอาจจะสูญเสีย เงินจากระบบออกไปได้นะคะ เพราะว่า สัญญาณ ในการสแกน QR code สัญญาณนี้คือมันจะอยู่ห่างไกลกัน ก็ไม่สามารถสแกนได้นะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงว่าเงินจะหายออกจากระบบ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้า ต้องการซื้อของออนไลน์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดต การใช้จ่ายในระบบเราชนะนะคะว่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะคะ ก็ หากคลิปนี้นะคะมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ